สวัสดีค่ะ สกรระดับอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ วันนี้เรามาออกบูธนะคะ เพื่อที่จะสอนการทำริบบิ้นดำโบดำนะคะ จะมาแนะนำในการติดริบบิ้นดำโบดำนะคะ เราจะมาดูแบบที่หนึ่งนะคะ ติดแบบนี้นะคะ ตรงคอปกเสื้อแบบนี้คือแบบที่หนึ่งนะคะ ที่ถูกต้องด้านซ้ายนะคะ แบบที่สองค่ะ เราจะติดตรงเหนือหน้าอกแบบนี้นะคะ ด้านซ้ายเช่นกันนะคะ และแบบที่สามนะคะ เราจะติดตรงนี้นะคะ เลยหัวไหล่มาสองนิ้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ ทั้งสามแบบนี้เป็นแบบที่ถูกต้องนะคะ
เสียงแผ่วสายลมพัดแผ่นดินไหว
ขอบคุณมากค่ะ
ฟ้ามนในใจคนไทยทั้งลา วันที่ยี่สิบสี่ตุลาน้ำตา รินรดแผ่นดิน แม่ของแผ่นดินสิ้นแล้วองค์พระแม่หลวง หัวใจทั้งปวงสะท้อนสะเทือนสะท้านไว้ เคยทอดพระเนตรประชา ด้วยรักอาทรไม่ไกล วันนี้เหลือเพียงดวงใจ รำพันถึงพระองค์ น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สรวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวงแต่พระเมตตายังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย ทุกพื้นป่าทุ่งนาภูผาและสายน้ำ ยังพร่ำเอ่ยน้ำพระแม่ของแผ่นดิน เสียงสวดแผ่วเบาในราตรีสิ้นขอส่งเสด็จสู่สวรรค์นิพพาน น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย เมื่อฟ้าได้เรียกแม่ กลับสู่สวงสวรรค์ ดังดอกไม้ร่วงในสวนหลวงแต่พระเมตตา ยังหอมกรุ่นกลางใจ แม่สิริกิติ์ผู้ทรงพระคุณล้นฟ้า ลูกทุกคนจะรักษา พระราชปณิธานไว้ แม้แม่ลาลับไป รักแม่ไม่เคยเลือนหาย น้ำตานองทั่วแผ่นดินไทย หัวใจทุกดวงก้มกราบไหว้ขอจารึกพระนามไว้กลางใจคนไทย